ที่จังหวัดบุรีรัมย์นายดำรงชัยเนรมิตตกพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมบริเวณจุดคัดกรองบ้านโคกเพชรตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จุดคัดกรอง จุดนี้เป็นจุดเฝ้าระวังการแพร่ระบาดในระดับหมู่บ้านโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมสับเปลี่ยนหมุนเวียนการปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดหมู่บ้านแห่งนี้นะคะมีเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายสองเครื่องส่วนในเต็นท์มีอุปกรณ์สำหรับล้างมือโดยใช้เท้าเหยียบน้ำให้น้ำไหลแทนการใช้มือเปิดปิดก๊อกน้ำเพื่อลดการสัมผัสประหยัดน้ำและทำให้การล้างมือเป็นไปอย่างเพลิดเพลินด้วยนะคะก็มีเทคนิคต่างๆ
เออ
ที่จะจูงใจให้ประชาชนเนี่ยล้างมือบ่อยๆเพราะว่าการล้างมือบ่อยๆเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
เออ
สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี
ครับในช่วงนี้ก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆให้เราได้เห็นกันนะครับ
ค่ะ
เอาละไปที่สิงห์